เบื้องหลังครม.ขยาดไม่กล้าอนุมัติกิตติรัตน์โดนฟ้องกล่าวรูดถึงศาลปกครองด้วยไล่ผิดตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายกทูลเกล้าโดนหนักจากที่มีการรายงานค่ะถึงการแต่งตั้งนายกิตติรัตน์นั่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติได้ผ่านกรรมการสรรหาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่วาระครม.ค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า กลับไม่มีเรื่องนี้เลยกระทั่งค่ะผ่านมา สอง สัปดาห์แล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวท่ามกลางการคัดค้านว่าจะผิดกฎหมายโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เสนอชื่อนายกิตติรัตน์ ณ ระนองอย่างนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการออกมากล่าวถึงความคืบหน้าการเสนอรายชื่อประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าประธานบอร์ดแบงก์ชาติที่เกิดความล่าช้ามีรายงานมาแล้วหรือไม่ซึ่งนายพิชัยค่ะก็มีการระบุว่ายังไม่ได้รับการรายงานคาดว่าน่าจะติดช่วงวันหยุดขณะที่ในวันเดียวกันนี้ค่ะนายแก้วสรรอติโพธินักกฎหมายก็ได้มีการเผยแพร่บทความเรื่องปัญหาความเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของนายกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งก็มีเนื้อหาบางส่วนที่สำคัญว่าข้อเท็จจริงนายกิติรัตน์ได้ถือว่าเป็นมือไม้ทำงานทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยโดยแท้พ้นจากกลต.แล้วก็รับงานเป็นรัฐมนตรีทั้งคลังและพาณิชย์ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์แม้ช่วงพรรคเพื่อไทยต้องหยุดทำงานการเมืองสมัยคสช.นายกิติรัตน์ก็ไปรับเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกอบจ.เชียงใหม่เมื่อเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลนายเศรษฐาก็มีการแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและพ้นตำแหน่งตามนายเศรษฐาไปในที่สุดสำหรับพฤติการยึดครองส่วนราชการของระบอบทักษิณระบอบนี้ไม่เคยยอมรับและเคารพอิสระของราชการประจำที่ต้องยึดมั่นในระเบียบแบบแผนและเหตุผลเป็นหลักมุ่งเอาเงินมาสร้างอำนาจและเอาอำนาจมาสร้างเงินตลอดเวลาครองอำนาจเมื่อใดก็จะหาทางยึดครองส่วนราชการมาเป็นเบ้ทุกครั้งไปทั้งกระทรวงทบวงกรมรัฐวิสาหกิจธนาคารของรัฐทั้งพลเรือนตำรวจทหารจนปัจจุบันก็สร้างคดีความให้เจ้าหน้าที่กับลูกมือของพรรคต้องติดคุกมามากมายหลายคนซึ่งตัวทักษิณเองก็ได้ยอมรับความผิดนานาของตนในคำพระราชทานอภัยโทษมาแล้วเช่นกันความผิดพลาดในการแต่งตั้งนายกิติรัตน์เป็นประธานธนาคารกลางระยะห่างทางการเมืองของธนาคารกลางเป็นหลักการสากลที่ปฏิเสธไม่ได้และกฎหมายธนาคารชาติก็พยายามที่จะวางหลักประกันไว้หลายมาตรการโดยเฉพาะในการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญทุกตำแหน่งนั้นก็กำหนดไว้ว่าจะต้องไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหากเคยเป็นก็ต้องพ้นจากตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีก็ทำให้กรณีของนายกิติรัตน์เกิดปัญหาเป็นข้อพิจารณา ความขัดแย้งต่อกฎหมายมีข้อพิจารณาว่าการที่นายกิตติรัตน์พ้นตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในสมัยนายกเศรษฐามาไม่ถึงหนึ่งปีนั้นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งทางการเมืองที่ต้องห้ามตามมาตรา สิบแปด ของพรบธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่ต่อปัญหานี้มีแนววินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ สี่แปดหนึ่งทับสองห้าสามห้า เคยวางไว้เป็นบรรทัดฐานไว้แล้วว่าคำนี้ครอบคลุมถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยทั้งๆที่ตำแหน่งนี้มิใช่ตำแหน่งตามกฎหมายฉบับใดสำหรับเหตุผลนั้นกฤษฎีกาก็อธิบายว่าเป็นคำที่กว้างกว่าข้าราชการการเมืองหมายมุ่งให้ครอบคลุมบุคลากรทั้งหมดที่มีหน้าที่หรือมีส่วนร่วมในการอำนวยการปกครองของประเทศดังนั้นหากยึดถือตามความหมายอย่างกว้างนี้ตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่นายกใช้อำนาจตามกฎหมายแต่งตั้งขึ้นแล้วกำหนดให้กับทุกส่วนราชการให้ความร่วมมือตามที่ท่านสั่งการนั้นจึงอยู่ในวิสัยที่จะตีความให้ถือเป็นตำแหน่งทางการเมืองได้ซึ่งหากครม.นี้ด่วนมีมติเห็นชอบให้แต่งตั้งและนำความขึ้นกราบบังคมทูลแล้วกรณีก็อาจจะเป็นปัญหาโต้แย้งขึ้นมาได้ภายหลังหนทางที่รัดกุมที่สุดจึงควรที่จะมีมติให้นำปัญหาเรื่องนี้ปรึกษาคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนเพื่อที่หากภายหลังมีผู้นำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองแล้วรัฐบาลก็จะมีความเห็นทางกฎหมายที่รัดกุมอธิบายได้เสมอล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีการแต่งตั้งนายกิตติรัตน์ด้วยโดยมีเนื้อหาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live ว่าเมื่อทักษิณชินวัตรพรรคเพื่อไทยประกาศศักดายิ่งใหญ่คับประเทศแล้วกล้าที่จะแต่งตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อพิสูจน์แรงต้านด่านแรกจากประชาชนด่านแรกที่รัฐบาลเพื่อไทยต้องแสดงความกล้าหลังจากรอดจากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องแล้วอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะมีการเสนอชื่อนายกิตติรัตน์นำเข้าครม.ให้อนุมัติหรือไม่ถ้ารัฐบาลคิดว่ามีไฟเขียวอยู่ข้างตัวเองแล้วก็ขอให้เสนอเข้าครม.ไปเลยเรื่องนี้ขอให้ครม.อนุมัติเป็นกรณีแรกในการประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่เลยรัฐบาลกล้าหรือไม่